ในส่วนต่อไปเนี่ยนะครับ ผมจะขอแนะนำในเรื่องของ สิ่งที่เราควรจะคำนึงถึงนะครับในการที่จะถ่ายทำวิดีโอหรือบันทึกภาพนะครับว่ามีหลักการอะไรนะครับที่เราควรจะต้องคำนึงถึงก่อนนะครับที่จะถ่ายทำเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ประการแรกนะครับในการที่จะถ่ายทำวิดีโอบางครั้งเราต้องใช้กล้องมากกว่า1ตัว นั้นเราควรจะมีความตระหนักนะครับว่ากล้องแต่ละตัวนี้จริงๆแล้วมันอาจจะให้ภาพที่ต่างกันได้เอาง่ายๆเช่นยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อหลักๆเนี่ยนะครับในท้องตลาด Canon Nikon เนี่ยจริงๆก็ให้สภาพของค่าสีหรือว่า ลักษณะของความคมชัดของภาพนี่มันอาจจะแตกต่างกันนะครับถ้าเราไม่อยากจะให้มันยุ่งยากในเรื่องของการตัดต่อที่ต้องไปนั่งแต่งสีต้องทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยแนะนำว่าควรจะใช้กล้องยี่ห้อเดียวกันนะครับในการถ่ายทำนะครับ นอกจากจะยี่ห้อเดียวกันแล้วนะครับ กล้องยี่ห้อเดียวกันถ้ามีมากกว่า1ตัวเราก็ต้องตั้งค่าให้มันใกล้เคียงกันนะครับหรือ เอาให้เหมือนกันเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดเราไม่ต้องการที่จะทำอะไรที่มันพิเศษ ไปกว่าปกติเช่นสมมติว่ากล้องตัวที่1ตั้งค่า white balance อะไรไว้ตัวที่2ก็ควรจะตั้งค่าตรงกันนะครับรวมถึงเรื่องของโหมดที่ใช้ในการถ่ายภาพก็ควรจะเป็นโหมดเดียวกันรูรับแสงความเร็วชัตเตอร์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยค่า basic พื้นฐานเนี่ยนะครับควรจะเป็นค่าเดียวกันจะทำให้การนำภาพไปใช้ในการตัดต่อเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ ไม่เกิดลักษณะภาพที่มีสีต่างกันหรือมีความชัดลึกชัดตื้นต่างกันจนเกินไปนะครับข้อที่2นะครับเรื่องของการถ่ายทำนะครับในการถ่ายทำแต่ละช็อตหรือแต่ละ cut เนี่ยเราควรจะมีการถ่ายเผื่อเวลาหัวท้ายไว้นะครับอาจจะมีการให้คิว5 4 3 2นะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการตัดต่อได้ง่ายขึ้นแล้วก็หลังจากที่เรา record ไปแล้วบันทึกไปแล้วพอตอนที่จะสั่ง cut นะครับในแต่ละช็อตเนี่ย เราควรจะมีการบันทึกภาพทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 วินะครับเพื่อให้ง่ายในการนำไปตัดต่อถ้าเรา record แล้วเราให้เขาแสดงเลยหรือว่าเขาแสดงเสร็จเรากดปุ่ม stop เลยเนี่ยบางทีการเอาไปตัดต่อเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับเช่นถ้าเราจะให้มันมีการใช้ฉาก smooth ในการเชื่อมต่อเช่น dissolve หรือว่ามีการเชื่อมแบบ cross fade อะไรก็ต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าเราไม่มีการเผื่อไว้มันจะต่อลำบากนะครับมันจะเกิดการสะดุดของภาพได้อันนี้ก็อยากจะฝากทุกคนไว้ว่าถ่ายเผื่อเริ่มต้นกับตอนจบของแต่ละช็อตให้มันมีเวลามากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ประการต่อไปก็คือเวลาจะถ่ายเนี่ยเนื่องจาก เราต้องเผื่อให้คนที่เขาทำงานตัดต่อเนี่ย ง่ายขึ้นในการทำงานนะครับเราควรจะถ่ายให้เผื่อไว้หลายๆรูปแบบหลายๆช็อต นะครับไม่ใช่ว่าคิดว่าช็อตนี้ใช้งานได้แล้วก็ถ่ายแค่ช็อตเดียวจริงอาจจะต้องถ่ายเผื่อไว้เป็น take 2 take 3นะครับเพื่อจะนำไปใช้ในการตัดต่อได้ง่ายขึ้นแล้วก็ควรจะเลือกมุมภาพที่มีความหลากหลายเช่นเดียวกันนะครับบางทีเนี่ยการใช้แค่ still shot อย่างเดียวก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับที่จะสร้างความน่าสนใจให้กับภาพได้อาจจะต้องถ่ายในลักษณะอื่นที่ไม่ใช่ still shot นะครับเช่นมีการ pan left pan right เผื่อมานะครับมีการ zoom in zoom out เก็บไว้ ให้ฝ่ายตัดต่อนี้เขาสามารถที่จะนำไปเลือกใช้ในการตัดต่อได้ หรือแม้กระทั่งอย่างที่บอกนะครับมุม objective subjective ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยถ่ายเผื่อไว้นะครับ ก็จะช่วยให้เกิดการเล่าเรื่องราวที่มีความหลากหลาย แล้วก็น่าสนใจได้มากยิ่งขึ้น อย่างที่บอกนะครับว่าขาตั้งกล้องก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ภาพของเรามีคุณภาพได้นะฮะเพราะจะทำให้ภาพมันนิ่ง แล้วก็เวลาคนดูก็จะรู้สึกดูและสบายตาไม่ปวดตา แต่ถ้าในกรณีบางครั้งเราลืมขาตั้งกล้องไปนะครับ หรือไม่มีขาตั้งกล้องเนี่ยงั้นเวลาเราที่จะ create มุมภาพในการถ่าย ก็แนะนำว่าควรจะใช้ภาพที่เป็นลักษณะ still shot นะครับหรือนิ่งๆ ให้ได้มากที่สุด อย่าไปใช้การเคลื่อนกล้องมากจนเกินความจำเป็นนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยภาพที่เราได้มาเนี่ยมันจะมีการกระตุกเกิดขึ้นนะครับ อย่างพวกเทคนิคของการอย่างที่บอกการ pan left pan right ที่ up ที่ down เนี่ยนะครับ การเคลื่อนกล้องโดยที่ไม่มีขาตั้งกล้องบางทีภาพถ้าเราไม่เป็นมืออาชีพพอ ในความหมายคือตากล้องนะครับ ไม่เป็นมืออาชีพพอเนี่ยภาพมันอาจจะมีการ สั่นไหวนะครับ ซึ่งก็จะไม่เป็นประโยชน์ในการนำไปใช้งานนะครับ นอกจากจะตัดต่อลำบากแล้วเนี่ยคนดูก็จะรู้สึกเวียนหัวนะครับ ตาลายกับสิ่งที่มองเห็นได้นั้นแนะนำว่าถ้าไม่มีอุปกรณ์พวกขาตั้งกล้องเนี่ยพยายามใช้มุมภาพที่เป็นภาพแบบนิ่งๆไว้ให้มากที่สุดจะดีกว่านะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆฉากหรือสถานที่เราถ่ายทำนะครับ เราควรจะสังเกตให้ดีว่ามีปัจจัยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะครับ เรื่องของเสียงนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลย ถ้ามันมีสถานที่นั้นที่เราจะถ่ายเนี่ยมีเสียงเข้ามารบกวนเยอะอย่างนี้เราควรจะเลี่ยงนะครับ เพราะว่าการที่เสียงเข้ามานี่จะรบกวนในการรับรู้หรือว่าการฟังเสียงของสิ่งที่เรื่องราวที่เรากำลังเสนอ เช่น พิธีกรกำลังพูดคุยกันอยู่ มีเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ เสียงรถไฟ เสียงเครื่องบินอะไรต่างๆ เหล่านี้จริงๆ เราก็ต้องคำนึงถึงตรงนี้ให้ดีนะครับ ไม่ควรจะให้มีเสียงรบกวนเหล่านี้เข้ามา ถ้าเราเลือกสถานที่ได้เลือกสถานที่ที่ปราศจากเสียงรบกวนนะครับแม้กระทั่งเราบอกว่าเรามาจัดถ่ายรูปถ่ายวิดีโอในสตูดิโอแล้วนะครับ อาจจะไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอกแล้ว แต่อย่าลืมว่าแม้กระทั่งเสียงแอร์นะครับ เสียงพัดลมที่อยู่ในห้องเหล่านั้น ก็เป็นเสียงรบกวนได้ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องปิดหรือว่า ในฉากที่ถ่ายทำก็ปิดมันไว้ก่อนนะครับ พอเบรกพักก็ค่อยเปิดขึ้นมาใหม่ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็นการถ่ายทำนอกสถานที่ควรจะมีคนที่ช่วยดูแลในเรื่องของสิ่งที่จะเข้ามารบกวนได้นะครับ เช่น ถ้าจังหวะสังเกตแล้วว่าเดี๋ยวจะมีรถวิ่งเข้ามาเนี่ยเราควรจะยังไม่ถ่ายในตอนนั้นรอให้รถวิ่งผ่านไปก่อนแล้วเราถึงจะเริ่มถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะทำให้การถ่ายทำของเราเนี่ยไม่สะดุดแล้ว ก็นำตัวชิ้นงานหรือภาพวิดีโอที่เราถ่ายนี่ไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ข้อคำนึงประการสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องของ Memory Card นะครับ บ่อยครั้งที่เราพบว่าเราถ่ายทำมาอย่างดี นะครับ มีการควบคุมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่าการ์ดที่เราบันทึกไว้เนี่ยเสียหายเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไม่ได้ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการ์ดเนี่ยเราต้องรู้ว่าเหตุผลที่จะทำให้การ์ดมันเสียหายเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้าง เช่น การถอดการ์ดเข้าออกบ่อยๆนะครับ โดยที่บางทีเนี่ยเราไม่ได้ปิดสวิตช์ของกล้องแล้วเราก็มีการถอดหรือการเสียบการ์ดเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้ตัวการ์ดเสียหายได้ รวมถึงเรื่องของการเก็บนะครับ การเก็บรักษาการ์ด จริงๆแล้วเขาจะมีกล่องสำหรับเก็บ เราควรจะเอาใส่เข้าไปในกล่องให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราไม่ไว้ในกล้อง เช่น เราถ่ายเสร็จไปแล้ว1การ์ดเราก็ถอดออกมาเก็บไว้ในกล่องนะครับ อย่าใช้วิธีการเสียบใส่กระเป๋าไว้ หรือว่าใส่ ในวัสดุหรือกล่องต่างๆ ที่มันไม่ใช่กล่องสำหรับการเก็บการ์ดโดยตรงเนี่ยก็จะทำให้การ์ดเราเสียหายได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการ์ดเนี่ยจริงๆแล้วเราโอเค เราควรจะมีการทำสัญลักษณ์ไว้สักนิดหนึ่งว่าอันไหนใช้แล้วอันไหนยังไม่ใช้นะครับ บางทีบางคนกองใหญ่ๆเนี่ยเขามีการหยิบการ์ดสลับกันผิด อาจจะทำให้สิ่งที่เราถ่ายไปแล้วในตอนแรกเนี่ยเอาไปถูกบันทึกทับในตอนหลังก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการจัดระบบการดูแลตัวการ์ดหรือ Memory Card ของกล้องนี้เป็นสำคัญที่เราควรจะให้ความคำนึงถึง แล้วก็ เอามาเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะต้องมีคนดูแลโดยเฉพาะนะครับ ทั้งหมดที่กล่าวไปอันนี้ก็เป็นข้อควรคำนึงถึงในเรื่องของการที่เราจะถ่ายทำวิดีโอให้มีประสิทธิภาพได้ว่าเราต้องคำนึงถึงอะไรนะครับ นอกเหนือจากการเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ต่างๆ แล้ว การคำนึงถึงพวกนี้ก็จะทำให้งานในการถ่ายทำการใช้กล้องของเราเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ สำหรับหัวข้อวันนี้ก็คงจะสิ้นสุดเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ เชื่อว่าพวกคำศัพท์ต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้นะครับ รวมถึงข้อคำนึงต่างๆเนี่ยจะนำไปเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่สนใจที่จะสร้างสรรค์สื่อวิทัศน์ให้ออกมาน่าสนใจในยุคสมัยนี้ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อต่อไป สวัสดีครับ